ค่ะ ดิฉันนางสาวสุทธิดา บุญศาสตร์ อยู่ชั้น ปวส พิเศษ2/15 สาขาการบัญชี วิทยาลัยเทคโนโลยีเพชรสยามหาดใหญ่ วันนี้ดิฉันจะมาให้ความรู้ในเรื่องของจรรยาบรรณของผู้ประกอบวิชาชีพบัญชีค่ะ
หัวข้อจรรยาบรรณของผู้ประกอบวิชาชีพบัญชีมีดังนี้ค่ะ 1. ที่มาของจรรยาบรรณ 2. นิยามศัพท์ 3. วัตถุประสงค์ของจรรยาบรรณ 4. โครงสร้างของจรรยาบรรณ 5. สาระสำคัญของจรรยาบรรณของผู้ประกอบวิชาชีพบัญชี 7 หมวด 6. โทษผิดจรรยาบรรณ ที่มาของจรรยาบรรณ ตามพรบวิชาชีพบัญชี พุทธศักราช 2547 มาตรา 47 ให้สภาวิชาชีพออกข้อบังคับสภาวิชาชีพบัญชี เรื่องจรรยาบรรณของผู้ประกอบวิชาชีพบัญชี พุทธศักราช 2553 ซึ่งเป็นกรอบความประพฤติและวิธีปฏิบัติของผู้ประกอบวิชาชีพบัญชี เพื่อให้ผลงานของผู้ประกอบวิชาชีพบัญชีมีคุณภาพ น่าเชื่อถือ และผู้ใช้บริการให้ความเชื่อมั่นผู้ประกอบวิชาชีพบัญชีตามข้อบังคับจรรยาบรรณนี้ โดยผู้ประกอบวิชาชีพบัญชีตามข้อบังคับจรรยาบรรณมีหน้าที่ต้องปฏิบัติตามข้อบังคับจรรยาบรรณทุกข้อ ผู้ประกอบวิชาชีพบัญชีผู้ใดฝ่าฝืน หรือไม่ปฏิบัติตามข้อบังคับใด ให้ถือว่าผู้นั้นประพฤติผิดจรรยาบรรณ ข้อบังคับสภาวิชาชีพบัญชี เรื่องจรรยาบรรณของผู้ประกอบวิชาชีพบัญชี มี 7 หมวด 6 ข้อจรรยาบรรณ 1. บททั่วไป 2. ความโปร่งใส ความเป็นอิสระ ความเที่ยงธรรม และความซื่อสัตย์สุจริต 3. ความรู้ความสามารถและมาตรฐานในการปฏิบัติงาน 4. การรักษาความลับ 5. ความรับผิดชอบต่อผู้รับบริการ 6. ความรับผิดชอบต่อผู้ถือหุ้น ผู้เป็นหุ้นส่วนบุคคล หรือนิติบุคคล ที่ผู้ประกอบวิชาชีพบัญชีปฏิบัติหน้าที่ให้ 7. ความรับผิดชอบต่อเพื่อนร่วมงานวิชาชีพ และจรรยาบรรณทั่วไป 6 ข้อจรรยาบรรณของผู้ประกอบวิชาชีพบัญชี 1. ความโปร่งใส ความเป็นอิสระ ความเที่ยงธรรม และความซื่อสัตย์สุจริต 2. ความรู้ความสามารถและมาตรฐานในการปฏิบัติงาน 3. การรักษาความลับ 4. ความรับผิดชอบต่อผู้รับบริการ 5. ความรับผิดชอบต่อผู้ถือหุ้น ผู้เป็นหุ้นส่วนบุคคล หรือนิติบุคคล ที่ผู้ประกอบวิชาชีพบัญชีปฏิบัติหน้าที่ให้ 6. ความรับผิดชอบต่อเพื่อนร่วมวิชาชีพและจรรยาบรรณทั่วไป นิยามศัพท์ที่เกี่ยวข้องกับจรรยาบรรณผู้ประกอบวิชาชีพ คือ ผู้ประกอบวิชาชีพทางการบัญชีทั้ง 6 ด้านตามพรบวิชาชีพบัญชี พุทธศักราช 2547 1. ด้านการทำบัญชี 2. ด้านการสอบบัญชี 3. ด้านการบัญชีบริหาร 4. ด้านการวางระบบบัญชี 5. ด้านการบัญชีภาษีอากร 6. ด้านการศึกษาและเทคโนโลยีการบัญชีและบริการเกี่ยวกับการบัญชีด้านอื่นตามกฎหมายกระทรวงกำหนดให้เป็นวิชาชีพบัญชี ผู้รับบริการ 1. ผู้ว่าจ้างผู้ประกอบวิชาชีพบัญชี และ 2. ส่วนราชการหรือหน่วยงานอื่นของรัฐ และบุคคลอื่นที่ใช้ผลงานของผู้ประกอบวิชาชีพบัญชีด้วยความสุจริตและจำเป็น ผู้ที่ผู้ประกอบวิชาชีพบัญชีปฏิบัติหน้าที่ให้อันได้แก่ ผู้ถือหุ้น ผู้เป็นหุ้นส่วนบุคคลหรือนิติบุคคล ความเสื่อมเสียเกียรติศักดิ์แห่งวิชาชีพบัญชี 1. การกระทำใดๆ ที่เป็นเหตุให้ผู้ประกอบวิชาชีพบัญชีได้รับโทษการประพฤติผิดจรรยาบรรณตามมาตรา 49 พรบวิชาชีพบัญชี พุทธศักราช 2547 2. เคยถูกเพิกถอนใบอนุญาตในการประกอบวิชาชีพบัญชีจากหน่วยงานราชการ หรือสถาบันวิชาชีพอื่นที่ควบคุมและหรือกำกับดูแลเนื่องจากการประพฤติผิดจรรยาบรรณ สหพันธ์นักบัญชีนานาชาติ IFAC เป็นองค์กรระดับโลกที่เป็นตัวแทนของวิชาชีพการบัญชี โดยสภาวิชาชีพบัญชีถือเป็นสมาชิกของสหพันธ์นักบัญชีระหว่างประเทศด้วย จรรยาบรรณของผู้ประกอบวิชาชีพบัญชีหมายถึง สิ่งที่กำหนดความประพฤติและวิธีปฏิบัติงานของผู้ประกอบวิชาชีพบัญชีที่ต้องยึดถือโดยมีวัตถุประสงค์เพื่อดำรงไว้ซึ่งความเชื่อมั่นจากผู้รับบริการ ความเชื่อถือได้ในผลงาน ความเป็นมืออาชีพ คุณภาพของงานบริการ สำหรับผู้ประกอบวิชาชีพบัญชี นอกจากจะต้องปฏิบัติตามกฎหมายที่บัญญัติในการทั่วไปแล้ว ยังต้องปฏิบัติตามจรรยาบรรณของผู้ประกอบวิชาชีพบัญชี ซึ่งเป็นบทบัญญัติเฉพาะวิชาชีพ โดยเป็นกฎเกณฑ์ที่สูงกว่ากฎหมาย โครงสร้างจรรยาบรรณของผู้ประกอบวิชาชีพบัญชี หลักการพื้นฐาน เป็นแนวคิดหรือหลักการสำคัญของจรรยาบรรณ ข้อบังคับรายข้อ เป็นบทบัญญัติที่กำหนดจรรยาบรรณของผู้ประกอบวิชาชีพบัญชีเป็นข้อๆ ตามหลักการพื้นฐาน คำชี้แจง เป็นคำอธิบายหลักการพื้นฐานและข้อบังคับแต่ละข้อให้ชัดเจนในรายละเอียด รวมทั้งยกตัวอย่างประกอบในบางกรณี การพื้นฐานของจรรยาบรรณคือ แนวคิดหรือหลักการสำคัญของจรรยาบรรณสำหรับวิชาชีพบัญชีของประเทศไทย หลักการพื้นฐานดังกล่าวแบ่งออกเป็นหัวข้อต่างๆ แสดงภายใต้หมวดที่ 2 ถึงหมวดที่ 7 ในข้อบังคับสภาวิชาชีพบัญชีดังต่อไปนี้ หมวดที่ 1 บททั่วไป เพื่อให้กระบวนการบังคับใช้จรรยาบรรณดำเนินโดยสะดวกรวดเร็วและเป็นธรรม นายกสภาวิชาชีพบัญชี โดยการอนุมัติของคณะกรรมการสภาวิชาชีพบัญชี มีอำนาจออกข้อกำหนดใดๆเกี่ยวกับการดังกล่าว ข้อกำหนดนั้นต้องอยู่ภายในกรอบของพระราชบัญญัติวิชาชีพบัญชี พุทธศักราช 2557 ในกรณีที่มีปัญหาการแปลความเกี่ยวกับการปฏิบัติตามข้อบังคับนี้ ให้คณะกรรมการสภาวิชาชีพบัญชี ผู้วินิจฉัย และถือว่าคำวินิจฉัยของคณะกรรมการสภาวิชาชีพบัญชีเป็นที่สิ้นสุด ที่ 2 ความโปร่งใส ความเป็นอิสระ ความเที่ยงธรรม และความซื่อสัตย์สุจริต ความโปร่งใส หลักการพื้นฐาน ความโปร่งใสหมายความว่า ภาพลักษณ์ที่แสดงให้เห็นถึงการปฏิบัติงานตามกฎระเบียบต่างๆ และมาตรฐานวิชาชีพที่กำหนดไว้ และไม่ปกปิดข้อเท็จจริงหรือบิดเบือนความจริงอันเป็นสาระสำคัญ ความโปร่งใส ข้อบังคับข้อที่ 1 ผู้ประกอบวิชาชีพต้องปฏิบัติงานด้วยความโปร่งใส คำชี้แจง 1. ผู้ทำบัญชีต้องปฏิบัติงานด้วยความโปร่งใสและตรวจสอบได้ 2. ผู้ทำบัญชีต้องให้บุคคลที่เกี่ยวข้องและได้รับผลกระทบจากการปฏิบัติงานวิชาชีพบัญชีสามารถเข้าถึงข้อมูลข่าวสารที่เกี่ยวข้องได้อย่างเพียงพอ สะดวกตามที่จำเป็น และเหมาะสมแก่กรณี ความเป็นอิสระ หลักการพื้นฐาน ความเป็นอิสระหมายความว่า การปฏิบัติหน้าที่โดยปราศจากอิทธิพลของบุคคลอื่นที่ทำให้เกิดความสงสัยในความเป็นกลางหรือความเที่ยงธรรมของผู้ประกอบวิชาชีพบัญชี ความเป็นอิสระ ข้อบังคับข้อที่ 1 ผู้ประกอบวิชาชีพบัญชีต้องใช้ดุลยพินิจและปฏิบัติงานอย่างเป็นอิสระภายใต้กรอบวิชาชีพบัญชี คำชี้แจง ผู้ทำบัญชีต้องปฏิบัติหน้าที่โดยปราศจากอิทธิพลหรือการควบคุมอย่างไม่เหมาะสมของบุคคลอื่นที่ทำให้เกิดความสงสัยในการเป็นกลางหรือความเที่ยงธรรม ความเป็นอิสระ ข้อบังคับข้อที่ 2 ผู้ประกอบวิชาชีพบัญชีต้องไม่ปฏิบัติงานที่ตนขาดความเป็นอิสระภายใต้กรอบวิชาชีพบัญชี คำชี้แจง กรณีผู้ทำบัญชีเห็นว่าสถานการณ์ใดที่กระทบต่อความเป็นอิสระในการปฏิบัติงาน ผู้ทำบัญชีต้องใช้วิจารณญาณในการรับงาน ถอนตัว หรือหยุดการบริการชั่วคราว ความเป็นอิสระ ตัวอย่างการเพิ่มมาตรการป้องกันและผ่อนคลายในความเป็นอิสระ 1. ปฏิเสธที่จะรับหรือปฏิบัติงาน 2. มีนโยบายการควบคุมคุณภาพ การระบุส่วนได้ส่วนเสียหรือความสัมพันธ์ของผู้ทำบัญชี ผู้ที่เกี่ยวข้องกับผู้ทำบัญชี 3. การปฏิบัติในกรณีสำนักงาน เช่น สื่อสารนโยบายการปฏิบัติงานและกระบวนการทำงาน ปลูกฝังจรรยาบรรณด้านความเป็นอิสระให้กับพนักงานสำนักงาน ให้ผู้ทำบัญชีรายอื่นในสำนักงานสอบถามงานที่ทำ หรือให้คำปรึกษาที่จำเป็น ไม่รับทำบัญชีและสอบบัญชีให้กับลูกค้ารายเดียวกัน กรณีผู้ทำบัญชีมีข้อขัดแย้งเกี่ยวกับการปฏิบัติตามจรรยาบรรณวิชาชีพ ผู้ทำบัญชีอาจแจ้งที่สภาวิชาชีพบัญชีได้ ความเที่ยงธรรม หลักการพื้นฐานความเที่ยงธรรมหมายความว่า การใช้ดุลยพินิจเยี่ยงผู้ประกอบวิชาชีพโดยปราศจากความลำเอียงอคติ ความขัดแย้งทางผลประโยชน์ และอิทธิพลของผู้อื่น ความเที่ยงธรรม ข้อบังคับข้อที่ 1 ปฏิบัติงานด้วยความยุติธรรม ซื่อตรงต่อวิชาชีพ และต้องไม่มีส่วนได้เสีย นอกจากค่าตอบแทนที่ได้รับจากประกอบวิชาชีพนั้น คำชี้แจง 1. ผู้ทำบัญชีมีการบันทึกข้อมูลทางบัญชีที่ถูกต้องตามหลักฐานเอกสาร หรือสิ่งแวดล้อม ผู้ทำบัญชีต้องหลีกเลี่ยงความสัมพันธ์หรือสถานการณ์ใดๆ ที่อาจทำให้ผู้ทำบัญชีไม่สามารถปฏิบัติหน้าที่ด้วยความเป็นกลางในการใช้ดุลยพินิจ 2. ผู้ทำบัญชีต้องไม่เรียกทรัพย์สินหรือประโยชน์ใดๆ จากบุคคลอื่นเพื่อเป็นการตอบแทน ข้อบังคับข้อที่ 2 ใช้ดุลยพินิจบนหลักฐานที่เชื่อถือได้โดยปราศจากความอคติและความลำเอียง คำชี้แจง การใช้ดุลยพินิจในการวิชาชีพของผู้ประกอบวิชาชีพบัญชีจะต้องเป็นไปตามข้อมูลและหลักฐานที่เชื่อถือได้ โดยปราศจากความอคติและความลำเอียง บังคับข้อที่ 3 ใช้ดุลยพินิจอย่างเที่ยงธรรมโดยหลีกเลี่ยงความสัมพันธ์หรือสถานการณ์ใดๆ ที่อาจทำให้ผู้ประกอบวิชาชีพบัญชีไม่สามารถปฏิบัติงานได้โดยโปร่งใสอิสระหรือสุจริต
คำชี้แจง ผู้ทำบัญชีในบางกรณีอาจตกอยู่ภายใต้สถานการณ์ที่ทำให้มีอคติและมีความลำเอียงในการใช้ดุลยพินิจทางวิชาชีพได้ ดังนั้น ผู้ทำบัญชีควรหลีกเลี่ยงสถานการณ์ที่อาจทำให้เกิดความสัมพันธ์ อิทธิพล และการโน้มน้าวต่างๆ ที่มีผลกระทบต่อการใช้ดุลยพินิจได้ ความซื่อสัตย์สุจริต หลักการพื้นฐาน ความซื่อสัตย์สุจริตหมายความว่า การประพฤติอย่างตรงไปตรงมา จริงใจ ซื่อตรงต่ออาชีพ ไม่คดโกง ไม่หลอกลวง ปฏิบัติงานบนหลักฐานที่เป็นจริงและเชื่อถือได้ ข้อบังคับข้อที่ 1 ปฏิบัติงานอย่างตรงไปตรงมา จริงใจ ซื่อตรงต่อวิชาชีพ ไม่คดโกง ไม่หลอกลวง คำชี้แจง ผู้ทำบัญชีต้องไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับรายงาน แบบแสดงรายการ การสื่อสาร หรือข้อมูลที่เชื่อถือได้ว่าเป็นข้อมูลที่ขัดต่อข้อเท็จจริง อันเป็นสาระสำคัญที่อาจทำให้ผู้อื่นเข้าใจผิด ข้อมูลที่ไม่ชัดเจน หรือข้อมูลที่ได้ละเว้นหรือปิดบัง ข้อบังคับข้อที่ 2 ปฏิบัติงานตรงตามหลักฐานที่เป็นจริง คำชี้แจง 1. ผู้ทำบัญชีต้องไม่กระทำการหรือสนับสนุนให้บุคคลอื่นกระทำการโดยทุจริต ซ่อนเร้น ปลอมแปลง แก้ไข หรือทำลายเอกสารหลักฐานที่เกี่ยวข้องให้ผิดจากความเป็นจริง 2. ต้องไม่แนะนำหรือเห็นด้วยกับลูกค้าหรือฝ่ายบริหารให้มีการจัดทำเอกสารหรือหลักฐานทางบัญชีที่ไม่ถูกต้องตามกฎหมายหรือมาตรฐานการบัญชี ข้อบังคับข้อที่ 3 ไม่อ้างหรือยินยอมให้บุคคลอื่นอ้างว่าได้ปฏิบัติงานโดยที่ไม่ได้มีการปฏิบัติงานจริง คำชี้แจง 1. ผู้ทำบัญชีต้องไม่ลงลายมือชื่อเป็นผู้ทำบัญชีโดยมิได้มีส่วนในการปฏิบัติงานหรือควบคุมการปฏิบัติงานจริง 2. ผู้ทำบัญชีต้องไม่ยินยอมให้บุคคลใดอ้างว่าตนเองมีส่วนร่วมในการปฏิบัติงานหรือควบคุมการปฏิบัติงานโดยมิได้มีส่วนร่วมในการปฏิบัติงานหรือควบคุมการปฏิบัติงานจริง